เล่นสไนนะครับเขาบอกว่าแนะนำฉายาสายสไนทีครับ เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม PointBlank นะครับผม ก็เมื่อวานนะครับผมเมื่อวานมี คนเข้ามาถามผมใน YouTube นะครับผมเกี่ยวกับฉายาในการ เล่นสไนนะครับเขาบอกว่าแนะนำฉายาสายสไนทีครับสำหรับคนชอบเล่นสไน ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมอันนี้จะ วันนี้จะมาแนะนำฉายาสำหรับการเล่นสไนนะครับผมก็อันนี้ผมขอออกตัวก่อนเลยนะว่าส่วนตัวผมเนี่ย เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นสไน และเล่นสไนไม่เก่งเลยคือเล่นไก่เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ที่จะทำให้ดูที่จะอธิบายที่จะแนะนำเนี่ยจะเป็นแค่เพียงภาคทฤษฎีเท่านั้นหมายความว่า ประสบการณ์เล่นจริงผมเนี่ยจะน้อยมาก คือจะมีแต่แค่ทฤษฎีกับความรู้แค่นั้นเอง จะส่วนเรื่องเกิดว่าตัวไหนเหมาะไม่เหมาะเนี่ย มันต้องลองเล่นมันต้องลองเล่นต้องลองเล่นมากกว่าแต่ถ้าให้แนะนำเลยให้แนะนำเนี่ยสไนมันหลักๆเลยมันไม่มีอะไรครับมันมีแค่เรื่องของ damage แค่นั้นเอง ฉายาของเล่นสไนนะเรื่องของ damage นะครับผมเพราะว่าสไนเนี่ย เราต้องสังหารศัตรูให้ตายภายในนัดเดียว นี่คือหัวใจหลักของมัน นี่คือหัวใจหลักมันนะครับคือต้องนัดเดียว นัดเดียวต้องตายถ้านัดเดียวไม่ตายคนที่ตายคือเราครับผมเนี่ยคือสไนเป็นอย่างนี้ แต่มันก็จะมีปัจจัยที่มันจะพ่วงกันเข้ามาก็คือหมายความว่าจริงอยู่ที่ว่าเราต้องยิงเขาให้นัดเดียวให้ตาย แต่ถ้าเรายิงเขาไม่โดนต่อให้ปืนเราจะแรงแบบ Barrett อะ damage 100แต่ถ้าเรายิงเขาไม่โดนมันก็ไร้ความหมาย เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆมีด้วยกันอยู่2อย่างคือ1ยิงนัดเดียวให้ตาย2ยิงให้โดน ถ้าเราไม่สามารถที่ทำ2อย่างนี้ในเวลาเดียวกันได้ เรามีโอกาสที่เราจะตายสูงมากๆมากๆนึกออก ลองนึกภาพตามผมนะสมมติเรา ถือ Barrett ฝั่งนู้นถือ Barrett เหมือนกัน เราเห็นเขาก่อนอะ เราเห็นเขาก่อนนะ แล้วเรายิงเขาไปปั้ง ถ้าโดนจบเลยเขาตายเราได้คิวเรารอด แต่ ถ้าเรายิงเขาไปปั้งชิบหายกูยิงไม่โดน เขาหันกลับมาเขารู้แล้วไงว่าเขาโดนยิงนะ พอเขาหันมาเขาเจอเราเนี่ยเขาใส่เราเลยปั้ง เราหลับครับผม เราหลับซึ่งผมเล่นสไนเนี่ยผมเป็นอย่างนี้บ่อยมากก็คือ เห็นเขาก่อนนะแล้วก็ยิงเขาก่อนนะยิง3นัดไม่โดนครับ3นัดแบบจ่อๆเลยนะคือเล่นอย่างไกลอะยิงไม่โดน แต่มันเหรอหันมาใส่ผมนัดเดียวปั้ง หลับครับ บางคนบอกเฮ้ยพี่ เป็นเพราะปืนหรือเปล่าปืนมันไม่ดีหรือเปล่าพี่เลยแบบยิงเขาไม่ได้ปืนก็มีส่วนแต่ปืนไม่ได้มีส่วนขนาดนั้น ปืนมีส่วนอยู่แต่ไม่ได้มีส่วนขนาดนั้น ปืนเป็นองค์ประกอบหลักเป็นองค์ประกอบภายนอกมากกว่า เป็นองค์ประกอบโดยรวมแบบเป็นองค์ประกอบที่แบบว่าเราจะยิงได้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับ ปืนอีกส่วนหนึ่งอ่ะบางทีถ้าเกิดเราได้ปืนดีมันก็ยิงได้ถ้านึกไม่ออกก็เหมือนแบบ เหมือนเราได้ K2 อ่ะอันนี้เราเล่น K2 อีกคนเล่น เรายกตัวอย่างนะเล่น T77 อ่ะ T77 นี่คือปืนโกงอยู่แล้วแล้วเป็นปืนที่ดีมากด้วย ลองคิดเอานะใครจะชนะ T77 โอกาสชนะสูงมากโอกาสชนะK2 K1 สูงมากเพราะว่าปืนมันค่อนข้างจะ เกรียนแล้วก็ดี ส่วนวิถีกระสุนของ T77 นั้นดีมากและโกงมากคือ GM แม่งบัฟสัสๆอ่ะ <laughs> อ่ะปืนก็มีส่วนแต่ไม่ได้มีส่วนขนาดนั้นอ่ะเราตัดเรื่องปืนไปก่อน จากที่ผมอธิบายไปเนาะ ก็คือ มีด้วยกันใน2ปัจจัยหลักคือยิงให้โดนกับ ให้เขาตายภายในนัดเดียวนี่คือหัวใจหลักของสไนอ่ะเราก็มาว่าด้วยของฉายาละกันเนาะมันประมาณ4นาทีละ สไนเนี่ยมันฉายามันก็มันไม่มีอะไรมากครับฉายามันใส่ได้อยู่3สาย ใส่ได้3สายนะครับผม จะมีสไน ฉายาของตัวมันเองเลยคือสไน4ก็คือมือสังหาร ลับก็คือเพิ่มความเสียหายในระยะไกลบวกเลเวล4ก็คือบวก4หมายความว่าคุณยิงแรงมากเลยเพราะว่าปืนโดยทั่วไปอ่ะยิ่งอยู่ไกล damage ยิ่งลดใช่ไหมสไนเหมือนกันครับถ้าอยู่ในระยะไกลถ้าปืนเราไม่ได้แรงมากเราไม่ได้ยิงนัดเดียวตายนะ เราจะสูญเสีย damage ไปพอสมควรทำให้เรายิงนัดเดียวไม่ตาย เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่สไนตัวเนี้ยก็เหมือนเราเพิ่ม damage ให้กับตัวปืนเราเวลาเรายิงในระยะไกลเราไม่ได้สูญเสีย damage มากสมมติคนอื่นสูญเสีย damage แค่สมมติคนอื่นสูญเสีย damage 5หน่วยใช่ไหมถ้าเราใส่ตัวเนี้ยเราจะอาจจะเสีย damage แค่2หน่วยเรายังคง damage ไว้อีก3หน่วยอะไรเงี้ยเท่ากับว่าเดิมทีเรามี100ใช่ไหมเราเสียไปแค่3หน่วยเราเท่ากับ97หน่วยแต่อีกคนนึงเนี่ย damage 100จะเสียไป5หน่วยก็เท่ากับ95หน่วยอะไรเงี้ยซึ่งเรื่อง damage ก็มีผลเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีผล แต่ทำให้ยิงตายไม่ตายก็มีผลเหมือนกันเรื่องของ damage เรื่องของระยะเรื่องของเกราะเรื่องของหัวกระสุนมันหลายอย่างเนาะเราค่อยว่ากันอีกทีนึงเราว่าเรื่องของตัวฉายาละกันเนาะ ฉายาเนี่ยสไนต้องพึ่ง damage กับพึ่งความแม่นยำ damage กับความแม่นยำนะคือเราต้องสังหารเขาให้ตายภายในนัดเดียวเพราะฉะนั้น ฉายาสไนครับผม ฉายาสไนกับอีกตัวหนึ่งคือฉายานักแม่นปืนผู้เฉียบคม อันนี้ใส่ได้นะแต่ผมไม่ค่อยเห็นเขาใส่กันเท่าไหร่สำหรับคนเล่นสไนไม่ค่อยเห็นส่วนมากตัวนี้เขาจะใส่ลูกซองกันแต่ถามว่าใส่สไนได้ไหมใส่ได้แต่ว่าเราจะวิ่งช้านะพอเราจะเสียความเร็วเคลื่อนที่ไป3หน่วย คือเสียไป-3อ่ะแต่เราจะเสียจริงๆอ่ะเสียกี่หน่วยผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตัวเกมมันไม่ได้มีบอกฉายาจะไม่มีการบอกสมมติเราใส่ลั่น4อ่ะตัวเกมมันไม่ได้บวกขึ้นมาว่าบวกอัตราการลั่นกระสุน10หน่วยอะไรมันไม่ได้บวก มันไปเห็นผลในเกมอีกทีหนึ่งนะมันนอกเกมมันไม่ได้บอก status อะไรเรา แต่เท่าที่ลองมาแล้วมันจะทำให้ตัววิ่งช้าถ้าเราจะใส่ฉายาตัวนี้จริงเราต้องใส่ฉายาที่มันต้องใส่ฉายาต้องซื้อตัวละครที่ตัวละครวิกอะที่มันบวกความเร็วในการเคลื่อนที่อะนะมันจะสามารถชดเชยกับฉายาตัวนี้ได้แล้วก็ฉายาลูกซองครับผม ความแม่นยำนัดแรกเพราะว่าสไนเนี่ยเรายิงสับอยู่แล้วพอเรายิงสับใช่ไหมมันก็เหมือนกับเรายิงนัดแรกตลอดอะเพราะฉะนั้นเวลาเรายิงนัดแรกมันจะเพิ่มความแม่นยำให้สูงมากสำหรับนัดแรกเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่นัดแรกเราจะยิงได้ตรงหรือได้แม่นเนี่ยสูงมาก ก็คือใส่ได้3ฉายานะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย คุณจะใส่เป็นสไน4แล้วคุณจะตามด้วย พกก็ได้ตามด้วยฉายาพกเนี่ย อันนี้ผมใส่ให้ดูนะคุณอาจจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้เนี่ยบวกอัตราความแม่นยำ1แล้วใส่เป็นสไน4ก็ได้คือแล้วแต่ว่าจะใส่เพราะว่าแต่ละฉายามันมีการสูญเสียอย่างอันเนี้ยเพิ่มอัตราความแม่นยำ2หน่วยสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่1เราได้2เสีย1นะครับ แบบนี้เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้หรือว่าเราจะใส่เป็น อย่างนี้ก็ได้ฉายาพกกับ ฉายาลูกซองก็ได้เพิ่มความแม่นยำกับเพิ่มความแม่นยำนัดแรกหรือเราจะใส่เป็นสไนคู่กับ ฉายาลูกซองก็ได้เพิ่มความเสียหายระยะไกลเลเวล4แล้วก็เพิ่มความเสียหาย เพิ่มความแม่นยำในนัดแรกเนี่ยเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ คือมาเลือกได้หรือว่าเราจะ ใส่เป็นมีดก็ได้ เป็นสไน4กับมีดจะได้วิ่งเร็วแล้วก็ยิงหนักอะไรเงี้ยนี่คือฉายามันมีเท่านี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นจริงๆตัวเกมอะผมมองว่า ตัวเกมควรจะเพิ่ม รายละเอียดของตัวเกมเพิ่มฉายาใหม่ ปืนสามารถแต่งได้นู่นนี่นั่นมันจะทำให้เกมมีความสนุกขึ้นทำให้เกมมันมีความลึก มีความซับซ้อนในการเล่นอ่ะอารมณ์เหมือนเราเล่น ROV ใช่ไหม เราเล่น mage ก็จริงแต่มี mage หลายสาย mage คิ mage damage ล้วนไม่คิ mage สายเวทล้วนคือเวทแรงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเล่นได้หลายมันสามารถพลิกแพลงได้ในหลายๆสถานการณ์ซึ่งผมมองว่า PB ควรที่จะอัปเกรดไปในด้านนั้นได้แล้ว หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมแต่ผมมองว่า PB ควรที่จะอัปเกรดไปในด้านนั้นได้แล้วส่วนตัวเนี่ยถ้าผมเล่นสไนเนี่ยผมก็ใส่แค่เนี้ยผมใส่ฉายาแค่เนี้ยเพราะผมมองว่าฉายาพวกนี้มันก็ช่วยได้นะแต่มันก็ไม่ได้ช่วยได้ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเรายิงเขาไม่โดนก็ไร้ความหมาย แต่ว่าฉายามันก็มีส่วนช่วยในการเล่นค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องไปฝึกเล่นดูครับผมว่าเราชอบแบบไหน เราต้องไปฝึกเล่นดูอะครับผมต้องไปฝึกเล่นดู แต่ถ้าให้แนะนำนะอย่างที่แนะถ้าให้แนะนำจริงๆสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นสไนเลยนะ ถ้าไม่มีฉายา อะไรเนี่ยก็ใส่ฉายานี้ก็ได้ฉายาสไนขั้นหนึ่งฉายา หรือถ้าจะให้ดีเอาแบบง่ายๆเลย ใส่ฉายาสไนไปเพิ่มความเสียหายระยะไกลบวก1แล้วคุณ ใส่หัวกระสุนเพิ่ม damage 10เสียความแม่นยำ10ใช่ไหมซึ่งคุณจะเสียความแม่นยำไปด้วยนะแต่ถ้าจะให้ดีถ้าคุณมีหัวกระสุนที่บวกความแม่นยำ10บวก damage 10คุณใส่ตัวนั้นไปเลยแล้วคุณก็ ใส่หน้ากากที่บวก damage ปืนคุณจะแรงมากๆอย่างตอนเนี้ยปืนผมเนี่ย แรง98หน่วยนะ damage บวกขึ้นมา13หน่วย damage 13หน่วยนะแล้วผมใส่ตัวนี้บวกเข้าไป ความเสียหายระยะไกลเลเวล4ใส่ damage เข้าไปอีกนะ ใส่ damage เข้าไปอีกนะครับผม แล้วทีเนี้ยผมจะมีดเนี่ยจะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ได้ทีนี้ผมจะใส่เป็น ฉายาพกนะครับผมคือเพิ่มความแม่นยำให้2หน่วยแล้วก็สูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่ -1 นะครับผม นี่ ก็มันจะหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หลักๆจะประมาณนี้ ก็ฉายาก็คือจบแล้ววันนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะที่เหลือเราก็ต้องมาเลือกปืนทีนึงว่าเราจะเล่นปืนตัวไหนตัวไหนตัวไหนนะครับผม ก็ปืนมันมีไม่มากพูดถึงอะ ปืนมันมีไม่มากอะ เดี๋ยวนี้ snipe มันก็มีขาย snipe ที่มันยิงนัดเดียวตายมันก็มีขายที่ damage หนักๆเนี่ยอย่าง T2 เนี่ย damage 97นะใส่หัวกระสุนไปเห็นไหม damage บวกเท่าไหร่บวก15หน่วยเท่ากับ damage ตัวนี้112หน่วยเลยนะ แรงนะไม่ใช่ไม่แรงอ่ะอย่างตัวนี้ละกันอะไรเนี่ย PGM อะไรอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษเนาะ damage 97บวกไป15หน่วยเป็น112หน่วยนะ อย่าง M200 เนี่ย damage 109หน่วยนะเราใส่หัวกระสุนใส่หน้ากากเนี่ยแล้วก็มีฉายา snipe ที่เพิ่มความเสียหายระยะไกลคือ damage เน้นๆเลยคือเนี้ยคือมึงตายแน่นัดเดียวเนี่ย ตายแน่นอนแต่มันจะมีคำว่าแต่นะมันจะมีปัจจัยอื่นบางทีเราไปเจอพวกแบบพวกใส่เกราะ15ใส่เกราะ20อย่างเงี้ยนัดเดียวไม่ตายมีนัดเดียวไม่ตายมีนะครับแต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้ใส่เกราะ นัดเดียวแน่ๆถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะนัดเดียวแน่ๆถ้าคนยิงโดนอกเขานะถ้าไม่โดนแขนไม่โดนขาเนี่ยผมมั่นใจว่านัดเดียวตายชัวร์ถ้าโดนแขนโดนขาเนี่ยผมเคยเล่นอยู่ในบางกรณีที่โดนแขนโดนขาเนี่ย มันไม่ตายก็มีแต่เจ็บหนักเกือบตายแบบคือแดงอ่ะอาจจะแบบเหลือ10 15หรือ3หน่วยหรือเหลือ5อะไรเงี้ยก็คือเกือบตาย snipe ก็มีให้เลือกเล่นนะก็ต้องเลือกเอาว่าจะเล่นตัวไหน snipe มีให้เลือกเล่นนะครับผมแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆ snipe ที่ มันมีไม่กี่บอกให้แนะนำสำหรับคนที่มี Barrett ก็ M200 แล้วก็ตัวนี้นี่97 95หน่วยแล้วก็ T2 เนี่ย97หน่วยหรือถ้าเอาสายฟรีจริงๆนะมี2กระบอกมี XM10 กับ L XM10 กับ L เนี่ยเห็นปะ damage ใกล้เคียงกันครับอย่าง XM10 เนี่ย94หน่วย L นี่จะอยู่ที่98หน่วยเห็นไหม Damage ค่อนข้างจะ ไล่เลี่ยกันเห็นไหมอันนี้คือสำหรับสายฟรีสำหรับคนที่เขาไม่เติมนะไม่เติมซื้อก็2กระบอกเนี้ยมีไม่กี่กระบอกหรอกสไนที่ยิงนัดเดียวตายสำหรับสายฟรีอะ นัดเดียวตายนะบางที XM10 นัดเดียวตายก็มี นัดเดียวตายก็มี L ก็นัดเดียวตายก็มีถ้าเราเจอพวกที่เลือดไม่เยอะหรือเลือดเยอะแต่ไม่ใส่เกราะนัดเดียวตายก็มีถ้าเราอัด item อย่างที่ผมพูดไปนะ นัดเดียวตายแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นในห้องให้ดู โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อุ้ยกระโดดติด นัดเดียวแตกครับมึงนัดเดียวแตกโดนพอดีนะเนี่ยช็อตเมื่อกี้นะถ้าไม่โดนนี่ผมก็แตกเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำไมอัดคลิปกูเล่นเก่งจังวะ โอ้โห ทำไมอัดคลิปแล้วกูดูเล่นเก่งจังวะ อัดคลิปแล้วรู้สึกมันเล่นเก่งยังไงก็ไม่รู้อะ โอเคเราต้องยิงให้เร็วนะครับ ทำไมมันเป็นใจจังว่ายิงนัดเดียวแตกยิงนัดเดียวแตก ลบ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 โอ้โห ผมเจ็บหนักว่ะ นะครับเล่นสไนเนี่ยเราต้องยิงเขาให้นัดเดียวต้องตายครับเพราะว่าถ้านัดเดียวไม่ตายเราจะตายแต่ถ้าเรายิงทันก็อีกเรื่องนึง สมมุติเรายิงเขานัดเดียวแล้วเขาเจ็บเนี่ยเขาไม่ตายใช่ไหมแต่เราสามารถที่เราสามารถยิงสวนเข้าไปได้เลยอ่ะเราก็จะรอดครับผมเนี่ยนัดเดียวไม่ตายเห็นไหม ถ้าเมื่อกี้ผมยิงเขานัดเดียวตายนะ เขาจบแล้วผมรอดแล้ว เรื่องความแม่นก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำหรับคนเล่นสไนต้องมีนะครับเรื่องความแม่น <laughs> ขนาดผมเล็งรอเห็นไหมขนาดผมเล็งรอผมยังยิงไม่โดนเลยเนี่ยคือข้อเสียของผมในการเล่นสไนเจ็บ เห็นไหมเจ็บหนักเจ็บหนักเนี่ยเจ็บหนักเจ็บหนัก ขอ L ตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวคุณจะหา L ตัวนี้ก็ได้ L ตัวเนี้ย L มังกรเนี่ยเป็นปืนฟรีนะครับ ตัวนี้ก็ผมยังไม่ได้ดู damage นะแต่คิดว่า damage ก็น่าจะแรง น่าจะแรงกว่าตัวธรรมดาเพราะมันเป็นเวอร์ชันอัปเกรด ยิงไม่โดนวะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยเรายิงไม่โดนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราต้องยิงให้โดนถ้าเล่นสไนครับเล่นสไนเนี่ยเราต้องนิ่งหน่อยเราอย่าลนนะแต่บางทีผมลนมาก ต้องเร็ว แตกไป หัวเกือบแตก แต่ถึงผมจะแนะนำท่านผู้ชมไปเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับเราเล่นเองหรอกไม่เหมือนกับเราแบบมันไม่เหมือนกับเราเล่นเองไม่เหมือนกับเราฝึกอะต้องลองไปเล่นดู ผมได้แนะนำฉายาไปละว่าควรจะใส่ตัวไหนใส่ตัวไหนได้บ้างเล่นแบบไหนได้บ้าง ใส่ยังไงได้บ้างผมแนะนำท่านผู้ชมไปแล้วไปลองปรับเปลี่ยนพลิกแพลงกันดู นะครับผม ลองใส่ทีละฉายาเราใส่ฉายานี้เรารู้สึกว่าเราเล่นดีขึ้นเรายิงได้เรา ยิงง่ายขึ้นเรายิงได้อะไรอย่างเงี้ยต้องลองครับต้องลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ถึงแม้เราจะมีของดีเรามีฉายาดีแต่ถ้าเราไม่ได้ฝึกการเล่นเลยเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่มีประสบการณ์ในการเล่นพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยฝีมือเราก็จะไม่พัฒนาก็คือเราจะไม่เก่งนั่นเอง เพราะฉะนั้น อย่าลืมมาฝึกด้วยครับสำหรับคนเล่นสไนต้องฝึกด้วยนะครับผม มันยิงมันมาก ก็ฝึกได้ไปฝึกกับบอทได้ครับผม เจ็บสิเต็มแน่กูสิ สำหรับมือใหม่เนี่ยถ้าเล่นห้องสไนทั่วไปเนี่ยอาจจะหัวร้อนเพราะอาจจะเจอปืนโกงอะไรอย่างเงี้ยเจอสไนที่มันแบบนัดเดียวตายอะไรเงี้ยเราเลือดร้อยอย่างเงี้ยหรือเราเจอ Barrett เนี่ยแนะนำให้ไปเล่นกับบอทก่อนไปทดลองเล่นกับบอทไปฝึกกับบอทก่อน ฝึกแบบยิงคมๆอะไรอย่างเงี้ย แบบถ้าเล่นสไนนะเล่นกับบอทเราห้ามตายเกิน20ตัวอะไรอย่างเงี้ย ลองตั้งเป้าเราไว้ว่าห้ามตายเกิน10ตัวนะเราถึงจะถือว่าฝีมือเราพัฒนาขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ท้ายที่สุดนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกนั่นแหละถ้าเราไม่ได้ฝึกนะ ฝีมือเราก็ไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกด้วยพอเราฝึกแล้วฝีมือเราพัฒนาแล้วเราใส่ฉายาเข้าไปเรามีความเก่งเรามีความเคยชินเรามีความคุ้นเคยมันก็จะทำให้เราเล่นเก่งแล้วก็มีความสุขกับการเล่นของเราครับผม ไปลองเล่นได้ไปลองเล่นได้ไปลองเล่นลองฝึกลองใส่ฉายาอย่างที่ผมว่า เห็นไหมยิงไม่โดนเห็นไหม <laughs> ผมยิงเขาไม่โดนไงอุ้ยแตก แลกกันว่ะเฮ้ย จะจบเกมแล้วจะจบเกมแล้ว โอ้โหยิงไม่โดนว่ะ โอ้โหจบเกมไปครับผม ได้อันดับ3ครับค่า12ตาย5สกอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่ในระดับกลางไม่ได้เลวร้ายเกินไป โอเคครับผมก็คลิปก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับการแนะนำ ฉายาในการเล่นสไนนะ การเล่นสไนอะไรพวกนี้ส่วนเรื่องเทคนิคการเล่นสไนเนี่ย เรื่องเทคนิคการเล่นผมไม่มีเทคนิคในการเล่นสไนนะครับเทคนิคก็เช่นแบบเล่นแบบอะไรเขาเรียกอะไรนะ fix zoom เหรออะไรอย่างเงี้ยคือเทคนิคพวกนั้นผมไม่มีเพราะว่า ผมไม่ใช่สายสไนโดยตรงผมเป็นคนที่ชอบเล่นชอบเล่นกล ชอบเล่นกลเบาชอบเล่นปืนคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าสไนเล่นได้ไหมเล่นได้ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นละ ก็ยิงได้บ้างไม่ได้บ้างจังหวะเมื่อกี้พูดเลยแม่งฟลุกล้วนๆเลยถ้าไม่ใช่อัดคลิปนะไอ้ที่แม่งจะยิงไม่ได้อย่างนี้ไอ้สัส มันจะมายิงไม่ได้อย่างนี้ มันอัดคลิปไงมันอัดคลิปอะไรยิงปุ้งปุ้งปุ้งโคตรเป็นใจเลย โอเคครับผมถ้าชื่นชอบคลิปแนวแนะนำหรือสอนเกี่ยวกับเกม PointBlank อย่างนี้ก็ เม้นไว้ด้านล่างใต้คลิปได้นะครับว่าอย่างนี้อยากรู้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยผมจะได้ทำ คลิปแนะนำนะครับผม คลิปแนะนำถ้าตัวไหนผมรู้ดีผมก็จะทำเป็นคลิปสอนไปเลยแต่อันเนี้ยผมไม่ได้รู้ดีถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเป็นคลิปการแนะนำการแชร์ประสบการณ์ที่ผมเล่นมาละกันนะครับผมว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าใส่ฉายาสไนต้องใส่ฉายาตัวนี้เล่นได้กี่ฉายาเป็นการแชร์เป็นการอธิบายเรื่องภาคทฤษฎีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปครับผมโอเคครับผมถ้าชื่นชอบเนี่ยก็ ขอกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมอยากให้ได้ถึง 1,000 ซับผมจะได้เปิดการสร้างรายได้ได้นะครับผมจะได้หาเงินเพิ่มเติมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เนาะเพราะว่าในอนาคตผมก็จะมีไอ้ตัวเล็กก็คือจะมีลูกมันก็ใช้เงินเยอะนะครับท้ายสุดนี้ฝากสักกันเนาะ สำหรับใครที่ยังเป็นเด็กอยู่ยังเรียนอยู่นะครับผม อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีลูกนะครับผมเพราะว่าการมีลูกนั้นใช้เงินเยอะมากๆครับผม ขนาดผมจบมาแล้วตอนที่ทำงานเลย เมียผมท้องเนี่ยผม ยังไม่รู้จะไปหาตังค์จากไหนที่จะมา เตรียมตังค์ไว้สำหรับเมียผมที่กำลังจะคลอดเพราะว่าถ้าเกิดคลอดมาปุ๊บก็มีค่าใช้จ่ายละถ้าเกิดเด็กป่วยคุณก็ต้องเสียละอ่ะ อย่างสมมติเด็กคุณป่วยอะลูกคุณป่วยอะคุณจะบอกรอสิ้นเดือนได้ไหมอ๋อหมอรอสิ้นเดือนครับเดี๋ยวตังค์ออกเดี๋ยวค่อยเอาลูกผมเข้าตู้อบ เรียบร้อยก่อนครับเข้าใจความหมายที่สื่อไหม <laughs> โอเคครับผมนี่เป็นนอกเรื่องโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย